เป็นหมายเรียกค่ะ แล้วก็ส่วนเอกสารที่ทางสตงนำมายื่นให้เมื่อวานนะคะ เป็นเอกสารประมาณไหนหรือได้มาครบมากน้อยเพียงใดค่ะ แต่ว่า test ไมค์ให้หนูหน่อยได้ไหม
ได้ไหมคะ
หนึ่งสองสาม
ลำโพงตรงนั้นก็มีนะ อีกรอบ
ขออีกรอบได้ไหมครับ
test รอบ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ครับสดจากสน.บางซื่อนะครับ วันนี้นะครับตัวของพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผบชน.นะครับ มาร่วมประชุมติดตามนะครับกับคณะพนักงานสอบสวนนะครับในคดีเรื่องของอาคารสตง.ที่มีการพังถล่มลงมา หลังจากที่มีการ รับเอกสารจาก ผู้แทนของสตง.ในเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งก็มีการส่งเอกสารมาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ เพื่อดำเนินการในส่วนของการรวบรวมพยานหลักฐานเอาผิดกับ กลุ่ม ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปรับฟังการแถลงในวันนี้กันครับ
ความคืบหน้ามากน้อยเพียงใด
ครับในส่วนวันนี้นะครับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ได้เข้ามา ตรวจสอบข้อมูลนะครับว่าทางชุดพนักงานสอบสวนนะที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับ ได้มีความคืบหน้าในทางการดำเนินคดีไปถึงไหนแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนว่า ในการทำงานของพนักงานสอบสวนนะครับ ได้ยึดโยงกับพยานหลักฐานทั้งหมดที่ปรากฏขึ้นนะครับ โดยมีการ แบ่งขอบเขตการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นก็คือว่านะครับผู้ออกแบบนะครับในการดำเนินการ ก่อสร้างสตงเนี่ยนะครับตั้งแต่เรื่อง การยื่นขอทำตาม TOR ของผู้ออกแบบเนี่ยที่ยื่นทางสตง บริษัทที่ผู้รับเหมาที่มาดำเนินการออกแบบเนี่ยมันมีเอกสารประกอบอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้ประสานกับทางสตงนะครับให้รวบรวมฐานตั้งแต่ยื่นขอ TOR ของบริษัทผู้ออกแบบ ต่อมาครับบริษัทผู้ควบคุมงานก่อสร้าง บริษัทผู้รับเหมาที่ยื่นขอในรายการทำตาม TOR เนี่ยเป็นแบบไหนเนี่ยตอนนี้สตงกำลังรวบรวมให้พวกทางพนักงานสอบสวนอยู่นะครับ อันถัดมาครับ ที่ท่านต้องการสอบถามว่าความคืบหน้าในการจัดเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับขอยืนยันว่าตั้งแต่วันแรกนะครับ ในการดำเนินการของพนักงานสอบสวนที่รับการแต่งตั้งนะครับ ก็ได้ร่วมกับทาง DSI นะครับกรมโยธาธิการกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ เข้า ปฏิบัติหน้าที่ที่หน้างานที่ตึกถล่มนะครับ อย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับ ในการจัดเก็บเบื้องต้นณตอนนี้นะครับ เราสามารถจัดเก็บในส่วนของชิ้นส่วนงานของเหล็กนะครับ ที่ใช้ในการเป็นวัสดุในการก่อสร้างทั้งหมด 240 ชิ้นนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างนะครับ รวมทั้งนะครับการคอริ่งปูนนะครับจากพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยตอนนี้ได้ทั้งหมด 59 ชิ้นงานนะครับ ซึ่งได้มีการส่งตรวจนะครับกับสถาบันนะครับเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับทยอยส่งตรวจไปแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนนี้รอรับผลอยู่นะครับ อันถัดมาครับ ในการตรวจสอบนะครับสอบสวนปากคำพยานผู้เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งนะครับผู้รับเหมาก่อสร้าง ผู้ควบคุมงาน และก็บริษัทผู้ออกแบบ ณตอนนี้ได้สอบพยานเจ้าที่ทั้งหมดไปแล้วนะทั้งหมด 60 รายนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับจากคำให้การทั้งหมดกับเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ ยังไม่ครบถ้วนนะครับในส่วนของสตงเองได้ประสานความร่วมมือไปจริงๆนะครับว่าเราต้องการนะครับก็คือแบบรายการคำนวณวิธีการก่อสร้างนับตั้งแต่ยื่นนะครับที่ทำ TOR นะครับทางสตงรับปากว่าจะเร่งรัดในการส่งมาให้เรียบร้อยนะครับกับประการต่อมานะครับเมื่อวานได้มีการสอบปากคำในการที่มาแจ้งความร้องทุกข์นะครับของสตงนะครับตอนนี้นะครับเขาไปรวบรวมหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับการแก้ไขแบบนะครับว่าการลงลายมือชื่อที่ทางมีผู้เสียหายมาบอกว่าตัวเองไม่ลงมือชื่อเนี่ยตอนนี้ตัวสัญญาการแก้ไขฉบับตัวจริงเนี่ยรอมาให้พี่บูลก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ นะครับ ตอนนี้เขามาแจ้งความไว้ก่อนแต่ว่าเอกสารตัวจริงยังไม่ได้ส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนนะครับ
ที่เขามาแจ้งความร้องทุกข์
เมื่อวานนะครับที่ร้องทุกข์นะครับ
เขามาแจ้งความในประเด็นไหน
ประเด็นที่บอกว่ามีการบริษัทผู้ควบคุมงานได้มีการ ใช้ชื่อบุคคลนะครับซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยแหละที่เขาอ้างเนี่ยว่ามีการถูกปลอมลายมือชื่อเนี่ยนะครับลงในชิ้นงานที่แก้ไขและเสนอสตงนะครับก็เลยมาแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลนะครับกับบริษัทที่เกี่ยวข้องนะครับ
อย่างเอกสารเนี้ยค่ะที่เขาต้องเอามาชี้แจงมันเป็นเอกสารอะไรเหรอคะแบบมีความสำคัญระดับไหนคะในเอกสาร
ซึ่ง ก็เป็นการแก้ไขแบบ เอกสารที่ต้องมายื่นต้องเป็นเอกสารตัวจริงว่าตอนนี้มันมีผู้เสียหายเกิดขึ้นคือทางที่ไปแจ้งความสน.วังทองหลางบอกว่าเขาไม่ใช่บุคคลที่มีรายชื่อในการแก้ไขแบบที่ถูกประทับโดยชื่อตัวคนที่ลงลายมือชื่อคุณสมเกียรติเนี่ยนะครับทีนี้เราก็ต้องการเอกสารตัวจริงสตงมาแจ้งความเมื่อวานแต่ยังไม่ได้มอบเอกสารตัวจริงในสัญญาที่แก้ไขแบบตัวนี้ให้กับทางพนักงานสอบสวนเขาขอไปรวบรวมหลักฐานมาส่งให้เราอีกก็คือพรุ่งนี้บ่ายจะได้เพราะเราต้องส่งเอกสารชุดนี้ไปให้กรมวิสารตรวจสอบเปรียบเทียบลายมือชื่อของคุณสมเกียรติ นะครับ
เอกสารคือเป็นพรุ่งนี้เลยใช่ไหมคะที่เขาจะเอามา
ก็เขารับปากกับพนักงานสอบสวนว่าอย่างนี้
คือหมายถึงทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเฉพาะใน
เฉพาะในส่วนของแก้ไขแบบก่อนทีนี้เราร้องขอต่อเพราะตอนนี้เราได้มาบางส่วนเองนะครับของที่สตงส่งมอบให้นะครับเราต้องการถึงขั้นตอนของเรื่องของการทำ TOR ตั้งแต่เริ่มต้น นับแต่เรื่องของผู้บริษัทที่มายื่น ประมูลงานในการออกแบบยื่นประมูลงานในการควบคุมงานยื่นประมูลงานเรื่องการก่อสร้างเพราะฉะนั้นเราจะเห็นรายการทั้งหมดเลยนะครับว่าใครเป็นวิศวกรตั้งแต่เริ่มต้นในการมาทำยื่นขอทำ TOR และขอมายื่นประมูลกับทางสตงเนี่ยครับนั่นคือต้นทางทั้งหมดเพื่อมาเปรียบเทียบว่าพอต้นทางได้มาแล้วในระหว่างทางนั้นนะครับ ทางสตงได้รับแบบทุกอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เราต้องไปตรวจสอบกับทางโยธาธิการสำนักงานโยธาธิการของกทมว่า2อันเนี้ยมันตรงกันไหมนะครับรวมถึงผู้ก่อสร้างอีกนะครับที่ทำตามแบบที่ออกแบบของบริษัทผู้ออกแบบหรือไม่นะครับเพราะตามขั้นตอนดังกล่าวเนี่ยมันอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับรวมถึงนะครับเอกสารทุกอย่างหลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวข้องนี้นะครับเราก็มีคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นเนี่ยนั่นคือกรรมการชุดนั้นหนึ่งส่วนที่พนักงานสอบสวนก็ต้องรอในส่วนของผลด้วยนะครับรวมถึงผลของการตรวจพยานหลักฐานที่เราส่งไปไม่ว่าเหล็กหรือปูนเมื่อประกอบการดำเนินคดีนะครับ ในส่วนที่หลักฐานใดที่เกี่ยวข้องและมีความคืบหน้าและเพียงพอนะครับที่จะใช้เป็นพยานหลักฐานในการขอหมายจับ นะครับ ทั้งนิติบุคคลหรือต่อส่วนตัวในการกระทำความผิดที่ในองค์ประกอบความผิดที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมเพื่อเร่งดำเนินการ นะครับตามกฎหมาย
เห็นว่าเมื่อวานนะคะทางผู้แทนสตงเข้ามาชี้แจงอะค่ะเข้ามาชี้แจงในประเด็น หรือว่าเรามีการเน้นย้ำประเด็นไหนไหมคะ
ชี้แจงเฉพาะมาดำเนินการเรื่องของ จะแจ้งความร้องทุกข์กับผู้ที่ใช้ลายเซ็นลายมือชื่อปลอมในเอกสารแก้ไขแบบก่อสร้าง นะครับ
ในเรื่องของการออกหมายจับอะค่ะมีสักกี่คนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องไหมคะเบื้องต้นในข้อมูลของตำรวจอะ
ในเบื้องต้นตอนนี้ขอรวบรวมทั้งหมดและจะรวบรวมทุกมิติในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในฐานะนิติบุคคลหรือส่วนตัว นะครับจะดำเนินการทั้งหมดนะครับตามองค์ประกอบของกฎหมายตามพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนได้รวบรวมแล้วนะครับนำเสนอต่อศาล
จากหลักฐานที่เรามีอะค่ะคาดว่าเร็วๆนี้ไหมคะที่จะสามารถออกหมายจับได้
วันนี้ที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับด้วยความห่วงใยตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับต้องการเร่งรัดในส่วนที่ว่าถ้าหลักฐานเพียงพอแล้วนะก็ขอยื่นต่อศาลซึ่งทางพนักงานสอบสวนเนี่ยพยายามเร่งรัดทั้งวันทั้งคืนเลยพูดตรงๆนะครับว่าในชุดที่ทำงานทั้งหมดเนี่ย เร่งสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับทั้ง3ส่วนก็คือบริษัทที่ทำการออกแบบที่รับการว่าจ้างบริษัทผู้ควบคุมงานบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับรวบรวมฐานทั้งหมดในการส่งวัสดุในอุปกรณ์ที่ไปส่งตรวจกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงรอผลทั้งหมดในส่วนของกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับมาประกอบรวบรวมกัน นะครับในการขอ
เบื้องต้นมีการสอบปากคำวิศวกรทั้งหมดไปแล้วกี่คนนะคะ
ในส่วนวิศวกรเนี่ยแบ่งเป็นส่วนๆครับนะครับก็ในส่วนของบริษัทผู้ออกแบบก็สอบแล้วนะครับบริษัทผู้ควบคุมงานเราก็สอบแล้วบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างก็ยังขาดอยู่ นะครับยังไม่ครบถ้วน
อย่างตัวของคุณปฏิวัติศิริชัยเนี่ยครับเห็นว่ามีอำนาจในการที่จะสามารถแก้ไขแบบได้ ตอนนี้เรามีการสอบหรือมีการขอข้อมูลยังไงกับเขาบ้าง
มีการนัดหมายเลื่อนมา2ครั้งแล้วนะปฏิวัติ เลื่อนมา
เลื่อนมาสองครั้ง
สองครั้งแล้ว
ให้เหตุผล
ตอนนี้ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเร่งรัด นะครับในการติดตามตัว นะครับคุณปฏิวัติมาทำการสอบสวนปากคำ ในฐานะที่ผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทผู้ควบคุมงาน นะครับ
ค่ะในส่วนเอกสารขอย้อนไปนิดนึงค่ะเรามีกำหนดไหมคะว่าเอกสาร QR ทั้งหมดเนี่ยจะต้องให้ภายในวันไหนอะคะเพราะว่าถ้าเกิดเอกสารไม่ครบจะทำให้การสอบสวนล่าช้าไหมคะ
ถูกต้องครับตอนนี้คือเร่งรัดทางสตง.ให้ความร่วมมือซึ่งในส่วนของสตง.เองนะครับก็พยายามในการไปเก็บรวบรวมหลักฐานให้กับทางพนักงานสอบสวนอยู่
มีกำหนดไหม
ซึ่งการเป็นการรับปากว่าจะเร่งรัดให้เร็วที่สุดนะครับรวมถึงเอกสารในการตรวจรับงานด้วย22งวดตอนนี้ที่ผมได้รับมาก็คือเรื่องของการตรวจของ เหล็กกับปูนนะครับใน22งวดงานก็ส่งมาแล้วนะครับแต่มีเอกสารที่เกี่ยวข้องในการรับตรวจงานเนี่ย22งวดเนี่ยก็มีบางส่วนกำลังรวบรวมทั้งหมดมาส่งให้พนักงานสอบสวนอยู่ ซึ่งพนักงานสอบสวนเองนะก็จะเป็นต้องใช้หลักฐานเอกสารนะครับหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในการประกอบ นะครับในการมีความเห็นทางคดีนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้หนึ่งผู้ใดบ้างในการดำเนินการในการขอออกอนุมัติของหมายจับนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจในส่วนของหลักฐานนิดนึง
ของส่วนของนายปฏิวัตินี่เป็นหมายเรียกมาถูกไหมคะ
หมายเรียกไปแล้วครับ
สองครั้ง
2 ครั้งแล้วนะฮะ ที่เขานัดหมายวันนี้วันที่ไหน
สองครั้ง
2 ครั้ง
เรียกแล้วอย่างนี้จะมีการพิจารณาออกหมายจับไหมคะหลังจากนี้ถ้าหากเขาไม่ให้ความร่วมมือ
เขาบอกว่าเขาขอเวลาในการรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องซึ่งเราขอไปแล้วว่าเราต้องการอะไรบ้างจากส่วนที่เขาควบคุมงาน ซึ่งเอกสารก็น่าจะเยอะพอสมควรเขาจะนำมามอบให้ในที่การคุยในเบื้องต้นนะครับซึ่งต้องขอสอบปากคำเพื่อยืนยันเอกสารด้วยเมื่อเอกสารมาแล้วเนี่ยต้องยืนยันว่าเอกสารเนี้ยที่เขานำมาให้พนักงานสอบสวนเนี่ยมันเป็นส่วนไหนบ้างนะครับก็อธิบายในเอกสารให้ด้วยนะครับ
ตัวของคุณปฏิวัตินะครับ เรามีการเรียกครั้งล่าสุดที่จะให้มาเนี่ยเป็นวันที่เท่าไหร่ครับ
คุณปฏิวัติเนี่ยเรื่องแบบที่เบื้องต้นได้มีการสอบปากคำไปแล้วบางส่วนครับแต่ว่าบางส่วนอาจจะมีการเรียกเพิ่ม สอบเพิ่มเติมขอเอกสารเพิ่มแต่ว่ายังไม่เข้ามาครับ สอบไป สอบไปครั้งหนึ่งแล้วครับ
วันที่เท่าไหร่ ปฏิวัติที่สอบไปครั้งหนึ่งแล้ว ก็รอสอบเพิ่มที่เขาบอกให้เตรียมเอกสาร ใช่ไหมฮะ
อย่างเมื่อวานนี้ค่ะมีพยานไปให้ข้อมูลกับทาง DSI ที่บอกว่าตนเองอะค่ะอยู่กับผู้บริหารชั้นสูงในสตงมีความเห็นเห็นตั้งแต่การทุจริตตั้งแต่เริ่มอย่างเงี้ยค่ะทางตำรวจเองจะมีการเรียกพยานคนดังกล่าวเข้ามาสอบเพิ่มด้วยไหมคะ
ในส่วนการสอบสวนของพยานที่เกี่ยวข้องกับทาง DSI ที่ไปสอบปากคำไว้เนี่ย เราทำงานร่วมกันกับทาง DSI นะครับในทุกประการในการที่สอบปากคำรวมถึงการจัดเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเพราะฉะนั้นนะส่วนใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันนะครับก็ประสานงานกันอยู่นะครับ ก็
ขอสรุปของนายปฏิวัติอีกนิดนึงค่ะสรุปแล้วคือเรียกมาสองครั้งแล้วก็สอบแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เหลือครั้งถัดไปที่เขาบอกเขาขอไปรวบรวมเอกสารมาให้เพิ่มเติม นะครับเพราะว่าเป็นบริษัทควบคุมงานทั้งหมดนะครับเพราะว่าในการตรวจรับงานทุกครั้งเนี่ยบริษัทควบคุมงานนะครับก็มีการตรวจทุกอย่างตาม TOR ที่ทำไว้ตามหลักเกณฑ์หลักการของวิศวกรรมนะครับ
ส่วนคดีที่สตงแจ้งความเมื่อวานนี้ค่ะจะมีการเรียกบริษัทที่นำแอบ ที่นำลายเซ็นไปแอบอ้างมาสอบนะคะมาให้ข้อมูล
อันนี้สอบแน่นอนอยู่แล้วต้องเรียกอยู่แล้วนะครับซึ่งในส่วนนี้ถ้า ที่หลักฐานที่สตงส่งให้เราว่า มีการแก้ไขแบบยังไงนะครับแล้วก็ตัวจริงเป็นยังไงเราจะส่งตัวจริงไปตรวจที่กองพิสูจน์สถานด้วยนะครับก็รอพรุ่งนี้
เราจะต้องมีการเรียกตัวของบริษัทอิตาเลียนไทยหรือบริษัทไชน่าเรลเวย์เข้ามา
เรียกครับ ตอนนี้ก็สอบไปบางส่วนแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นตัวแทนหรือว่าเป็นผู้บริหาร
ก็เป็นตัวแทนของนิติบุคคลที่เขาได้มอบอำนาจให้ นะครับ บุคคลผู้นั้นในการจัดการเรื่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เขาลำบากอ่ะ
ก็มาสอบ
คือเราขอเอกสารมา
ไม่ใช่ไม่ได้มา
แม็กพรุ่งนี้ใช่ปะ
มาวันจันทร์ครับวันจันทร์ที่21
วันจันทร์ที่21ใช่เขาครั้งต่อไปวันที่ไหน
ไปรวบรวมพยานหลักฐาน
ให้เขาประสานมา
21 เมษาเข้ามา เราขอกลับไปเอาเอกสารที่เราต้องการเพิ่มเติม
วางกรอบ
ไว้ไหมคะว่าเขาจะ
วางก็คือสิ่งที่ต้องเกี่ยวข้องทั้งหมดในการทำกิจกรรมเรื่องนี้ นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะไปค่ะเร็วค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ เริ่มเก่ง
ยัง กับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการ แถลงข่าวนะครับของทางพลตำรวจตรีนพสิน พูลสวัสดิ์นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับภายหลังจากที่มีการ ประชุมติดตามคดีนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง ก็มีการเปิดเผยถึงข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียกหน่วยงานอย่างสตงเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลกับทางคณะพนักงานสอบสวน หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเดินทางเข้ามาแจ้งความนะครับโดยทางของสตงเนี่ยก็มีการแจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีการตกลงกับทางตำรวจด้วยว่าจะนำเอกสารที่มีการระบุไว้ว่าเป็นเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างการออกแบบต่างๆเนี่ยที่บอกว่ามีประมาณกว่า 10 ลังเนี่ยมาให้กับเจ้าหน้าที่ แต่ก็ไม่ได้มีการบอกเวลานะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาเกาะติดกันว่าตัวของสตงเนี่ยจะมีการนำเอกสารมาให้เพิ่มเติมในช่วงเวลาไหนนะครับ รวมถึงเรื่องของการออกหมายจับเนี่ยก็คาดว่าน่าจะ เตรียมแบ่งกลุ่มของพวกวิศวกรต่างๆนะครับรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการดำเนินการส่วนของออกหมายจับด้วยนะครับ อย่างกรณีของคุณปฏิวัติเนี่ยก็มีการให้ข้อมูลมาแล้วถึง 2 ครั้งด้วยกันตามหมายเรียกนะครับ โดยวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยให้ข้อมูลกับทางพนักงานสอบสวนไปแล้ว แล้วก็ขอเวลาไปรวบรวมเอกสารอยู่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเราจะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับ ช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีคุณผู้ชมตามรับชมครับ ขอบคุณครับ